Hey Babiezinny นะคะ location เขาดาวที่ดีคือต้องวิวสวย อิ่ม แล้วก็อร่อยด้วย ที่นี่มีครบเลยค่ะ Lawry's The Prime Rib เปิดให้จองโต๊ะสำหรับเขาดาววิวที่ได้ก็จะเห็นพลุเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ
เขา
แล้วตอนนี้เขาก็มี New Year Set ขายถึงวันที่ 1 มกราด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่ามีอะไรในเซตบ้าง Starter เป็น White Asparagus ค่ะ ซอสเขาจะมีความ
ค่ะ
creamy ละมุน แต่ไม่เลี่ยนค่ะสลัดซินี่เลือกเป็น
ค่ะ
burrata ค่ะ ติดใจมาตั้งแต่ตอนคริสต์มาสเซตอยากให้เอาลงเมนูจริงๆเลย Appetizer ซินี่เลือกเป็น
แอป
scallop escargot style ค่ะ scallop ทางร้านเขาใช้เป็นเกรดซาซิมิค่ะทำให้เนื้อของเขาเนี่ยจะมีความหวานมากๆ
ค่ะ
เนื้อแน่นแล้วก็เด้งด้วยค่ะ ถ้ามาหลายคนแล้วอยากสั่ง app มาแชร์กันเพิ่มก็ได้นะคะซินี่สั่งเป็น
คะ
smoked salmon กับ shrimp cocktail ค่ะ
กับ
เป็นกุ้งที่สุกแบบพอดีตัวเขาจะมีความกรอบแล้วก็หวานทีเด็ดอยู่ที่ซอสค่ะ ตัดเลี่ยนได้ดีมากซุปซินี่เลือกเป็น
มาก
lobster soup ค่ะ เป็นซุปข้นที่มีรสนัวๆกลิ่นหอม
ค่ะ
แล้วไม่ได้มาแค่กลิ่นนะคะ เขาใส่ lobster มาเป็นชิ้นแบบนี้เลย main course มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ
เลย
ไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียว ในคอร์สเราเลือกเป็นไก่ค่ะ
เดียว
ติดใจตั้งแต่วันคริสต์มาสจนต้องมาทานซ้ำไก่เนื้อแน่นซอส